สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเงินเรื่องเล่าจะมาขอเล่าพื้นดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ชาวราศีนี้มักจะชอบการท่องเที่ยวในโลกกว้าง เพื่อแสวงหาเรียนรู้ประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆ ที่คาดไม่ถึง เป็นคนที่มีความเป็นอัจฉริยะอยู่ในตัว เป็นคนจิตใจดี แววตาแฝงความรู้สึกจากหัวใจอย่างชัดเจน แถมยังเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน แต่ก็แข็งกร้าว หัวรั้น แล้วก็ดื้อเงียบ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนราศีนี้คือความซื่อตรง ไม่ชอบคนโกหกหลอกลวง แต่บางครั้งก็มีการแอบทำเองบ้าง คนที่เกิดราศีกุมภ์ เป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูง เป็นคนที่มองการณ์ไกล วาทศิลป์ดี สุขุม เยือกเย็น มีสมองที่ปราดเปรื่อง เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ เชื่อมั่นในตัวเองสูง ยากที่ใครจะมาชี้นำได้ง่ายๆ ฉลาดล้ำลึก ทำให้บางคนหลงเชื่อและไว้ใจเขาได้ง่ายๆเช่นกัน เป็นคนที่มักจะสนใจในเรื่องราวของคนอื่น เรื่องรอบๆตัวเอง แสดงความคิดเห็นทุกเรื่องอย่างเปิดเผย แต่เขาเองก็จะปิดบังไม่ให้ใครรู้วิถีชีวิตของเขาเป็นอันขาด ซึ่งจะปล่อยให้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ก้ำกลายเข้ามาในชีวิตเขาได้ ดังนั้นเพื่อนแท้และคนที่เขาไว้ใจจึงมีไม่มากนัก เป็นคนที่มีสัมผัสที่หกแรง สามารถหยั่งรู้ในสิ่งที่ลึกลับได้อย่างประหลาดใจ คนราศีนี้ต้องการทุกคำตอบจากทุกเรื่องราว แต่เมื่อเขารู้ความจริงแล้ว ก็จะไม่สนใจแล้วก็เบื่อหน่ายไปในที่สุด เป็นคนที่มีสมาธิดี แต่ก็เป็นคนที่เครียดได้ง่ายๆ จึงมักจะมีโรคซึ่งไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าเป็นเพราะอะไร คนราศีนี้ ชีวิตตอนเด็กจะค่อนข้างลำบาก หรือไม่ค่อยสงบสุขเท่าไหร่นัก โดยเขาจะเก็บมาคิดตลอด หากเขาสามารถปลงทุกข์ตรงนี้ได้ จะเป็นคนที่มีความสุขมากทีเดียว ราศีนี้ชอบอยู่กับกลุ่มผู้คนและผูกมิตรกับใครต่อใคร ถึงแม้เขาจะรู้จักใครต่อใคร แต่ก็ยากที่จะได้เป็นเพื่อนสนิทที่แท้จริง บางครั้งก็อาจจะดูเหมือนเหงา เป็นคนที่อ่อนไหวได้ง่าย ใจดี ใจบุญ ชอบงานศิลปะ รักอิสระ บางครั้งเหมือนเป็นคนที่สงบนิ่ง คนราศีกุมภ์หรือลัคนาราศีกุมภ์ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมากำหนดชีวิตมาก หรือถูกกำหนดโดยสังคม แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นคนที่ต่อต้านสังคมจนออกนอกหน้า เป็นคนที่พูดจาอ่อนโยน เห็นอกเห็นใจผู้อื่น พอมองดูภาพรวมแล้ว คนที่เกิดลัคนาราศีกุมภ์ ค่อนข้างเป็นคนที่น่าอิจฉาทีเดียว